สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะ กับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะ ขอเช็คสถานการณ์ของแต่ละท่านแต่ละคนก่อนนะคะ ว่าวันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเอมจะใช้พี่ Wisdom Oracle นะคะ ในการเปิดสามใบในการเช็คสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ยังไม่มีหัวข้อ <laughs> ทุกครั้งที่มาไม่เคยมีหัวข้อกับใครเขาเลยนะคะ เหมือนแบบ อืม ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ แล้วก็ถ้าพลังงานตรงกันหรือสถานการณ์ตรงกันเราก็ไปกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนคลิปผ่านได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเอ็มขอดูก่อนเนาะว่าสถานการณ์ของแต่ละท่านแต่ละคนตอนนี้ที่เข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้างขอสามใบค่ะ ว้าว ดูมีคุณค่าแล้วก็ทรงพลังมากนะคะ ตอนนี้ ดูแบบเติมเต็มเอิบอิ่ม ทรงพลัง มีความสุข อืม ดูเปี่ยมล้นนะคะ ดูทรงคุณค่าทรงพลังมากด้วย อืม time to go กำลังจะเดินหน้า ไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ละทิ้งเส้นทางเก่าๆออกมา แล้วก็ไม่เหมือนมันถึงเวลาจะต้องไปต่อ ถึงเวลาที่จะต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ หรือใครเร็วๆนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ กำลังจะไปไหนหรือเปล่า เดินทางไกล ไปต่างประเทศ หรือกำลังจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็กำลังจะแบบจะลุยต่อจะสานต่อแล้วนะ อืม แล้วก็อยู่ในช่วงของการเปิดจิตเปิดใจนะคะ กำลังจะได้พบกัลยาณมิตรนะ ถ้ายิ่งสำหรับคนโสดนะ บอกเลยว่ามีเกณฑ์จะได้เจอคนที่แบบเป็นคู่กัลยาณมิตรกัน หรือแม้กระทั่งคนมีคู่แล้วนะคะ ก็กำลังจะได้มีการสานต่อในกิจกรรม หรือสิ่งอะไรบางอย่างที่เราแบบ เพราะ เพราะว่าพลังงานตอนนี้หรือสิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่ให้เห็นอะดูทรงพลังมากๆนะคะ ดูทรงพลังแล้วก็เหมือนได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ใน ใน ในจิตในใจของเราที่มันแบบค้างค้างมานานนะคะ แล้วก็กำลังจะได้ก้าวต่อไปข้างหน้า จะได้พบกัลยาณมิตร หรือก็อย่างที่บอกว่าถ้ายิ่งสำหรับคนโสดอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ว่าจะแบบได้เจอคู่ที่เป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนกันกัลยาณมิตรกัน เดินทางร่วมกันนะคะ ทำสิ่งดีๆร่วมกัน ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วนะ ก็อาจจะได้เจอเพื่อนที่ดีค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการที่จะเปิดใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน แต่ดูทรงพลังมากๆนะคะ แล้วก็ดูว่ากำลังจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆในเร็วๆนี้ หรือกำลังลงมือทำแล้วนะตอนนี้ด้วยก็ได้นะ อ่ะเป็นประมาณนี้นะคะ สถานการณ์อยู่ในค่อนข้างที่แบบในทิศทางที่แบบเลิศนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอขอเช็คพลังงานตัวตนหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอเรียงไว้แบบนี้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนเรียงผิด พลังงานค่อนข้างออกมาดีนะคะ เนาะสถานการณ์ช่วงนี้อะไรแบบเนี้ย อืม มีการเดินข้างหน้า มีรู้สึกแบบทรงคุณค่าแล้วก็ดูรักตัวเองมากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอเช็คพลังงานหน่อยแล้วกันนะคะ ขอแบบพี่ไพ่บอกหน่อยว่าแล้วพลังงานตัวตนของท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ขอสี่ใบนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนหน่อย โอ้ สามดาบ นะคะ เอ่อ ก่อน ณ ตอนนี้ มันมีเรื่องของความเจ็บปวด ทางใจ ความทุกข์ความเสียใจ นะคะ หรือใครอาจจะแบบช่วงนี้เจ็บหน้าอกบ่อยๆไหมเอ่ย อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอกบ่อยๆ มีจี๊ดๆที่หัวใจก็ได้นะคะ มีอาการเจ็บหน้าอกบ่อยๆ จี๊ดที่หัวใจ ดูเรื่องของระบบเลือดด้วยนะ อืม ดูเรื่องของระบบเลือดด้วยก็ดีนะคะ ช่วงนี้ อ่า ระบบเลือดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจนฉะฉาน มีภูมิปัญญา เป็นคนมี สัจจวาจา เออ เอ็มจะพูดยังไงดี มัน มันจะดูใช้คำแบบ ยากไปไหม <laughs> สัจจวาจา เป็นคนตรงๆ คำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบจริงจังนะ เป็นคนที่จริงจังมากนะคะ perfectionist เลย อืม ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ perfectionist มาก แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยจะแบบทุกข์มาก ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ เพราะว่าคิงถือดาบก็ขึ้นมา ว้าว แต่มีความโดดเด่นในตัวเองมากๆนะคะ มีความโดดเด่นในตัวเองมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของจักระที่สี่ ความเจ็บปวดทางจิตใจหรือปมอะไรบางอย่างที่เบื้องลึก มองว่าได้รับการปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วนะ แล้วก็เอ็มมองว่าถ้าถามว่าตัวตนคุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ เป็นคนที่แบบ อ่า คนเวลามองเข้ามาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดูแบบสดใส นะคะ อ่า มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสดใส มีความโดดเด่น มีแสงในตัวเอง แต่จริงๆเบื้องลึกของคุณน่ะ เป็นคนที่แบบเวลาจะทำอะไรอ่ะ เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ แต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยความเป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณให้ใครได้รับรู้นะคะ อาจจะแบบเผยในด้านความสดใสให้ให้ผู้คนได้เห็น นะ แล้วก็ว้าว มีความเป็นผู้นำมากนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเกิด เอ่อ ราศีสิงห์ด้วยก็ได้นะคะ เกิดวันอาทิตย์ราศีสิงห์อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีลักษณะของความเป็นผู้นำสูงมาก นะคะ แกร่ง เกร่ง แกร่งและเก่ง ทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้หวังพึ่ง พึ่งพาใคร มีความโดดเด่นในตัวเองมากนะคะ มักจะทำอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นคน perfectionist อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังความ ความแบบทุกอย่างจะให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในแบบที่ตัวเองต้องการ อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าสามดาบขึ้นมา หลายๆอย่างมักจะไม่ได้ดั่งใจเสมอๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูว่าคุณกำลังอยู่ในจุดของสถานการณ์อะไรบางอย่างที่กำลังจะโยงให้คุณมีความเปิดใจมากขึ้น ในทิศทางที่เปิดใจมากขึ้น อะไรมากขึ้น แม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะ หลายๆคนน่าจะก่อนหน้านี้ไปทุกข์ในเรื่องของความรัก ไปเจอรักสามเศร้ามาหรือเปล่า หรือยังมีปมฝังใจในเรื่องของความรักอยู่นะคะ แล้วก็ความเป็น Strength The Sun King ถือดาบขึ้นมาแบบนี้ ให้เห็นว่า อืม ก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง อาจจะเป็นไพ่ของคนโสดก็ได้วันนี้นะคะ เออ แต่นั่นแหละ อย่างที่บอกคุณมีกัลยาณมิตรของคุณอยู่นะ คุณมีคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ร่วมสร้าง เป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วแบบเดินไปพร้อมๆกัน อะไรแบบเนี้ยนะ อ่ะ ใต้สำรับ ว้าว เป็นเดท บอกเลยว่าคุณเป็นคนจริงจังมาก ใครอย่าทำร้ายฉันนะ เป็นคนเวลาใจดีก็ใจดีนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็น The Sun อยู่เนาะ คุณมีความโดดเด่น แต่มีความจริงจังนะคะ ใครจะมาเล่นๆกับคุณไม่ได้เลยนะ ว้าว ใต้สำรับเป็นเป็นเดทขนาดนี้คุณพลังคุณแรงมาก โอ้ มีทั้งภูมิปัญญา ความโดดเด่นในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ เป็นคนจริงจังคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังมาก บอกเลย จนมันหลายๆอย่างมันทำให้คุณต้องเจ็บปวด ทำให้คุณต้องทุกข์ อันเนี้ยระมัดระวังนิดนึงนะ อันเนี้ยต้องระมัดระวัง เพราะว่า อ่า คุณน่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะ ผ่านชีวิตมาเยอะ เอ่อ ต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากๆ แล้วมีความเป็นผู้นำสูงมาก ต้องเน้นคำว่ามากๆ มากๆนะคะ วันนี้นะ เพราะฉะนั้นระวังที่แบบเหมือนให้ทุกอย่างมันจะต้องเหมือนแบบ อยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่คุณแบบวางไว้อะไรไว้ อันเนี้ยระวังนะคะ เพราะว่าเวลาถ้ามันไม่เกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะทำให้คุณแบบผิดหวังเสียใจมากๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอให้ไพ่เล่าเรื่องสถานการณ์ความรักของคุณกันหน่อย แค่พลังงานตัวตนก็แบบ เล่นเอาแบบทึ่งอึ้งกันไปแล้วนะคะ อ่ะ ขอดู ขอให้ไพ่เล่าเรื่องความรักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะเปิดทั้งหมดสิบใบนะ เรามาดูกัน หกถ้วยนะคะ อืม จริงๆอะ ใครมีความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังค้างคาอยู่หรือเปล่านะคะ ยังติดกับความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังแบบยังรู้สึกเอาออกจากหัวไม่ได้ ยังถูกแขวนกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่ อ่า มีการละทิ้งการเลิกลานะคะ อาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติที่วนกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ได้ แล้วก็เหมือนเข้ามาเป็นบทเรียน เหมือนเข้ามาให้คุณได้ตรึกตรอง คิดแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ให้เห็นถึงการเดินออกจากกันมาแล้ว หรือการปลดล็อกอะไรบางอย่างออกมาแล้วด้วยนะ เอ็มมองว่ามีการปลดล็อกกันออกมาแล้วนะคะ อืม คุณมีแรงดึงดูดในเรื่องของคู่สูงด้วยนะ แล้วก็คุณจะได้เจอคนที่มีเคมีลงตัวกันนะคะ การที่คุณปลดล็อกอะไรจากสิ่งเก่าๆออกมา มันจะทำให้คุณดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามานะ แต่การเข้ามาบางทีอาจจะต้องดูก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานวันนี้ให้เอ็มเห็นว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปเจอความรักที่เป็นทางเลือกตัวเลือกมาก็ได้นะคะ มันมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันลงตัวกันมากๆ แต่ว่ามันสร้างความทุกข์ใจ ความเครียด ความวิตกกังวลให้คุณ อืม มันเป็นความรักที่ อาจจะเป็นคน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าในสมัยเรียน หรือเป็นคนเก่าๆในอดีตที่วนกลับมาเจอกันนะคะ หรือ อาจจะมีอายุที่มันแตกต่างกันเพราะหกถ้วยขึ้นมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน อาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติ เหมือนการกลับมาครั้งนี้มัน มันมีการกลับมา มันมีการแบบ มัน มันความสัมพันธ์มันอาจจะไปต่อไม่ได้ เลยต้องทำให้แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันยังค้างคาอยู่ในหัว อยู่ในหัวของคุณอยู่ อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่นะคะ อืม จริงๆด้วยนะ เหมือนมาเพื่อให้แก้ไขอะไรกันบางอย่างเลยอะ เออ เพราะว่าไพ่ ไพ่สถานการณ์ตอนนี้มันให้เห็นถึงความทรงพลัง การมีคุณค่าอะไรของคุณบางอย่าง การแบบปลดล็อกทางจิตใจ การก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แล้วเหมือนไพ่มาเล่าเรื่องเลยว่าสิ่งที่คุณไปเจอมาก่อนที่คุณจะมี มีพลังงานนี้ค่ะ ก่อนที่คุณจะได้เจอสถานการณ์นี้ ก่อนที่ตัวตนของคุณจะเป็นทั้งคิงถือดาบ ทั้งสเตน ทั้งเดท อะไรอีก The Sun อืม สามดาบที่มันขึ้นมาในพลังงานตัวตนคุณอะ เหมือนคุณไปเจออะไรมันหนักมากๆในทิศทางของความรักนะคะ อืม มีการ มีเรื่องของความ มีเรื่องของการขัดแย้ง ความวุ่นวาย สถานการณ์ที่มันแบบพยายามจะไปต่อแล้วมันไปต่อไม่ได้ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดิ้นรนอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มีเรื่องของการเงินเข้ามา มีเรื่องของความมั่นคงในฐานะ หรืออาจจะต้องแยกย้ายกันไป เพราะว่าในเรื่องของอาชีพการงานเพื่อจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง อืม เอ็มมองว่าคุณน่ะ มี มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ หัวจิตหัวใจคุณหรือเปล่า ยังไม่ได้ตอบโจทย์หัวจิตหัวใจนะคะ อืม เหมือนก็รอคอยคนที่ใช่อยู่นะ รอคอยคนที่ใช่ แต่ใต้สำรับเป็นราชินีถือดาบ ความเป็นใต้สำรับพอมันเป็นราชินีถือดาบอะค่ะ ก็บ่งบอกว่าคุณอะผ่านประสบการณ์ในเรื่องชีวิตของความรักมาเยอะ ใครหลายๆคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ มี เอ่อ เหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีภูมิปัญญา มีความรู้ความเข้าใจใน ในชีวิต ในด้านของความรักสูงมากๆ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ แล้วก็เจอเผชิญอะไรมามากจนรู้สึกแบบว่ายืนด้วยขาของตัวเอง แต่ไพ่เอ็มเห็นว่าคุณยังรอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนที่จะมา เข้ามาเป็น เป็นความรักดีๆของคุณนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะแบบรอคอยจนแบบเกิดความวิตกกังวล เกิดความเครียด เกิดความไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ทำไมมันถึง ไปเจอความรัก ที่มัน มันดูยากจะไปต่อจังเลย เพราะว่าทั้งๆที่มันเป็นความรักที่มีการเกื้อกูลที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็นแบบอย่างที่เอ็มบอกอาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติเข้ามา เหมือนการเข้ามาเพื่อเป็นการแบบ ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ และตอนนี้เอ็มมองว่าคุณอะเรียนรู้จนเข้าใจ ใต้สำรับเป็นราชินีถือดาบนะ เอ็มมองว่าความรักที่ผ่านมาคุณเรียนรู้จนเข้าใจ ทั้งหมดแล้ว คุณ คุณ คุณจะไม่เอาตัวเองไปลงเล่นกับ กับอะไรที่มันไม่ใช่ จะไม่เอาตัวเองไปลงเล่นกับอะไรที่มันแบบ อืม หลายๆคนแบบ ตอนนี้หลายๆคนที่มองคุณเข้ามาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนหยิ่งๆด้วยก็ได้นะคะ เพราะความเป็นราชิ ราชินีถือดาบขึ้นมาเนาะ แต่คุณค่อนข้างเป็นคนจริงจังมากๆ ด้วยพลังงานตัวตนที่ขึ้นมาเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวเอมขอดู แล้วหลังจากนี้เรื่องความรักของคุณจะเป็นยังไง เพราะดูแล้วสถานการณ์ของคุณน่ะ มันอยู่ในจุดที่กำลังเดิน กำลังไปสู่เส้นทางใหม่ๆนะคะ ในทิศทางของความรัก เพราะตอนนี้คุณทรงพลังมากๆ คุณดูมีคุณค่า คุณทรงพลัง คุณเปิดใจแล้วนะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆแล้ว เหมือนแบบกล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรที่ไม่ใช่ก็พร้อมจะเดินออก อะไรที่ใช่ก็พร้อมจะลุยต่อ อืม อ่ะ ขอหกใบนะคะ หลังจากนะ หลังจากนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไร ขอดูหน่อย ขอหกใบ อืม สองดาบนะคะ อาจจะยังไม่มั่น อาจจะยังไม่มั่นใจในทิศทางของความรักก็ได้ หรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนมาให้คุณเลือกก็ได้นะ อืม คุณก็ยังแบบรู้สึกมีความไม่แน่ใจจริงๆด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนแบบ เข้ามาในชีวิตคุณนะ เร็วๆนี้นะ คุณอาจจะมองไม่ออกเลย เอ๊ะ เป็นใคร ไม่มั่นใจ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อ่า มีความแบบแตกต่างกันได้นะ เป็นคนทางไกลนะคะ หรือมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้ เอ่อ โยกย้ายถิ่นฐานถิ่นที่อยู่ ต้องมาทำงานใกล้คุณแล้วมาเจอกัน อืม ประมาณนี้ได้ อ่ะ ขอดูอีกสามใบค่ะ ความรักของคุณหลังจากนี้ เจ็ดดาบ เมื่อ เออ เหมือนคุณยังมองไม่ออกจริงๆอ่ะ มองไม่ออก มองไม่เห็นจริงๆว่าความรักจะเป็นยังไง แล้วคนที่เข้ามาจะเข้ามาหลอกมาลวงอีกไหม จะเข้ามาจริงจังจริงใจไหม อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอดูต่อ ว้าว นะคะ อะไรที่ไม่ชัด เอ็มมองแบบนี้นะ อะไรที่ไม่ชัด อะไรที่มันเคยปิดบังซ่อนเร้น เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ก็ตาม หรือมันเป็นความรักที่มันแบบ มันเจ็บปวดหัวใจอะไรจังเลยแบบ โอ้ยทุกอย่างมันกระจ่าง มันจะแบบ มันจะชัดเจนนะคะ หลังจากนี้ไปทุกอย่างมันจะชัดเจนนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าคุณไม่มั่นใจ หรือมีคนแอบส่องแอบมองคุณนะคะ เร็วๆนี้เขาอาจกำลังจะมาเปิดเผยบอกคุณก็ได้นะ ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ จะมาเปิดเผยจะมาบอกนะ เพราะว่าพลังงานที่เห็นตั้งแต่ไพ่เล่าเรื่องเมื่อกี้ คุณน่าจะมีคนแบบมากกว่าหนึ่งคนนะ อืม Devil Devil เจ็ดดาบ อ่ะ แต่เอ็มยังต้องให้คุณระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะคะ การเข้ามาของคนคนนี้มีทั้งเรื่องราวที่ดีและไม่ดี อ่ะ ตามประสบการณ์ของเอมนะ เวลา The Sun Devil ขึ้นมาพร้อมกันนะคะ คนคนนี้เข้ามาถึง เวลาคนคนนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นน่ะ อาจจะต้องดูให้ดีก่อน เอ็มขอดูอีกสักสามใบได้ไหมเอ่ย ว่าเข้ามาทำอะไร หรือบทเรียนยังไม่จบหรืออะไรยังไง อ่า อาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความเจ้าชู้ เหมือนคุณถูกทำอะไรเลยอะ อืม พลังงานความรักวันนี้ เหมือนไปถูกทำอะไรมาเลย เอ็มขอขยายหน่อยแล้วกัน ขอขยายเจ็ดดาบก่อนนะคะ ถูกปิดกั้นเรื่องความรักหรือเปล่า อืม Chariot ใครไปเจอความรักที่แบบอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อันเนี้ยเอ็ม เอ็มมองว่าหลังจากเนี้ยไปอ่ะ คืออย่างที่บอกว่าสถานการณ์ของคุณตอนเนี้ยเหมือนแบบคุณทรงคุณค่ามากๆ คุณแบบ เอ่อ ดูมีทิศทาง ดูมีหนทาง เปิดใจที่จะเดินไปต่อชีวิตของคุณข้างหน้านะคะ แต่ว่าทีเนี้ยมันมีเกณฑ์ของคนทางไกล หรืออาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ คนคนนี้การเข้ามาของเขาพอมันมี The Sun กับ Devil เข้ามา มันจะมีทั้งความสว่าง มันมีทั้งความทุกข์ระทม เอ็มต้องพูดแบบนี้ มันเป็นความรักที่ มันเหมือนเป็นอะไรที่ใช่มากๆ แต่เวลามันมีอะไรสะกิดนิดนึง มันก็ทุกข์มากๆอะค่ะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ตรงจากเอ็มเปิดไพ่มานะ แล้วก็เห็นจากการที่เวลาเอ็มเปิดให้ลูกดวงหลายๆท่านแล้วเจอไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้มันเป็นความแบบ เอ็มมองว่ามันเป็นวิบากกรรมหนึ่ง นะ เป็นวิบากกรรมหนึ่ง จบหรือยังอะ ถ้า ถ้ามีลักษณะความรักประมาณนี้ หรือเคยเจอคนรักประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องระวัง หนึ่ง อย่างแรกเลยต้องระวังเขาอาจจะกลับมาอีก ก่อนหน้านี้คนอาจจะมีแบบการเลิกลากันไป การ การหยุด การจบสิ้นกันไป แล้วคนแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์กลับมาอีก อันนี้ต้องดูให้ดี เพราะว่า เขาเหมือนเป็นคนที่ใช่มากๆสำหรับคุณ แต่ก็เป็นคนที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานที่สุดสำหรับชีวิตคุณเช่นกัน อันนี้ต้อง ต้องระวัง ดูให้ดีๆนะ ขอดู ขอสรุปอีกสักสามใบแล้วกันค่ะ อืม อาจจะมาเพราะด้วยความโดดเด่นของตัวคุณณตอนนี้ด้วยนะคะ เหมือนมาเพื่อให้คุณเรียนรู้อะ อ่ะ แต่เอ็มมองว่ามีพลังงานใหม่ๆนะ ที่จะเข้ามานะ แล้วก็ถ้าเป็นคนนี้การเข้ามาของเขาอะ เหมือนเขายัง เขายังกอดเก็บคุณไว้ เขายังไม่ปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะ เอ่อ ดูให้ดีๆ เหมือนยัง ยังต้องเจอการเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือมันมี มี มีอะไรบางอย่างที่จะต้องทำร่วมกันก็ได้นะคะ การมาของคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่จะต้องทำร่วมกัน อาจจะต้องให้ได้เรียนรู้หรืออาจจะต้องได้ทำอะไรร่วมกัน นะคะ คนคนนี้เลยเข้ามา เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ คิดพิจารณาและวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะ ใช้ทั้งทางโลกและทางธรรมเข้ามาบวกรวมกัน เพราะพลังงานวันนี้เอ็มมองว่าแบบตั้งแต่ตัวตนคุณแล้ว คุณเจออะไรมาหนักมาเยอะ ไพ่ก็เล่าเรื่องมา ว่าคุณค่อนข้างจะผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ถูกแขวนในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ พอถามว่าหลังจากนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร มีเกณฑ์ว่า อ่ะเป็นคนทางไกล เป็นคนที่มีอาชีพเป็นทหารตำรวจก็ได้ หรือคนต้องเดินทางตลอดตลอดในเรื่องของการย้ายสายงานนะคะ และการเข้ามาของคนคนนี้ มันมีทั้งความสุขที่มันสุขจนล้น แต่เวลาทุกข์ก็ทุกข์จน จนเอา เอา เอาชีวิตแบบ เออ มัน มันรู้สึกมัน มันแกะกันยาก มัน มันออกยาก แต่ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมาเพื่อการเรียนรู้อะไรกันบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ เนาะ อาจจะ แล้วก็ถ้าเป็นคนเก่าๆ ก็มีเกณฑ์ว่า การกลับมาของคนคนนี้เหมือนเขายังยึดติด เขายังรู้สึกถึงคุณ ยังเหมือน เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันยังผูกกันไว้อะค่ะ มันยังไม่ปล่อยกัน เลยต้องกลับมา เลย เขาต้องกลับมาอีก เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆเนาะ พลังงานวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟัง นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกต้อง รักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะ เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ